ละครสั้น รักษาซากุระชาแนลเรื่อง ครอบครัวนี้มีแต่รัก นี่ลูก วันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันดีนะ <coughs> พ่อก็ไม่ค่อยสบายเลย แต่ฉันปายผู้ที่ยังเรียนไม่จบ แต่ต้องมารับผิดชอบทุกอย่าง ฉันได้ลาออกจากที่เรียนและมารับผิดชอบทั้งหมด ถ้าเกิดฉันไม่รับผิดชอบก็หมายความว่าไอดอลอย่างฉันก็เสียชื่อเสียงไปเช่นเดียวกัน ต้องรับผิดชอบ เฮ้ยเมื่อไหร่ถึงจะหมดวันรับผิดชอบเนี่ย เห็นไหมปายคุณก็อยู่กับผมมาได้2 ปีแล้วนะ แต่ฉันหวังการเรียนอีกตั้งเยอะ ฉันฝันอยากได้เป็นอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าพ่อสงสารแม่มากเลยต้องมารับผิดชอบพวกเราเนี่ย อะไรกันคะพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แม่เขาก็มีหนี้เยอะแถมแม่เขาก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะ แล้วทำไมพ่อไม่เข้าไปดูแลแม่บ้างเลยล่ะ พ่อไม่มีเวลามาซ้อนท้ายพ่อมา นั่งอยู่ตรงนั้นไปนะตัวเล็ก ครับพ่อ นั่งอยู่ตรงนี้ผมก็เสียวนะ ไม่ต้องเสียวหรอกเดี๋ยวพ่อแว้นให้ โอ๊ย เจ็บ เฮ้ย ฉันต้องติดต่อไปหาที่สถาบันก่อนซะแล้ว และแล้วฉันอยู่ดีๆก็ได้มีอาการเหมือนฉันปวดท้อง ตอนที่ฉันท้อง นั้นเด็กๆ ปวดท้องฉันมันยากเลยอ่ะ ฉันก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่เสียแค่ปวดท้องกินข้าวหรือมั้งอย่าไปคิดอะไรมาก และฉันค่อนข้างเพลียมาก วันนี้ฉันก็เพลียเพลีย ฉันจะมานั่งดูทีวี แต่กลับกลายเป็นว่าข่าวกับทำให้ฉัน อยากที่จะกลัว แล้วก็กลัวลูกๆมาก ตอนนี้นะคะโรคที่เคยหายไปร้อยล้านปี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 โอ้ยหายไปเป็นปีแล้วค่ะ ตอนนี้ได้กลับมาแพร่แล้วนะคะ คือโรคอีโบลาโรคที่ทำให้คนตายไปได้เป็นล้านคนพันคนเลยค่ะ ตอนนั้นฉันเคยตายไปแล้ว จากเชื้ออีโบลา แต่ตอนนั้นเหมือนฉันตายแล้วมาเกิดใหม่ ฉันเกิดใหม่ ฉันก็ได้เป็นไอดอล ฉันกับคุ้มครองการเกิดใหม่ได้ดีมาก เอานี่ลูก พ่อกับพี่ชายหนูไปไหนล่ะโอ้ย คุณพ่อออกไปปั่นจักรยานกับพี่ชายมั้งคะ เอ๊ะใช่อีโบลาโอ้ยไม่ไหวแล้ว <gasps> คุณแม่ คุณแม่ตกใจเรื่องเชื้ออีโบลาถึงขั้นแบบเป็นลมไปเลยเหรอ ประกาศประกาศครับ ตอนนี้มีเชื้ออีโบลาแพร่ระบาด ที่เคยแพร่ระบาดมา เชื้ออีโบลาเอาไม่นะ ดีนะเนี่ยข่าวดีนะเนี่ย ฉันผ่านมาตรงบ้านพอดีได้ยินเสียงข่าว นี่คุณคะรีบกลับบ้านเลยค่ะ เชื้ออีโบลากำลังจะระบาดอีก10 นาทีฉันก็จะกลับบ้านแล้วเหมือนกันถ้าเกิดไม่มีใครมาแจ้งอะค่ะ ครับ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  โอ้ยคุณนี่ไม่กลัวเชื้ออีโบลาเหรอ ฉันกำลังจะเดินกลับบ้าน ฉันน่ะก็เป็นคุณป้าเมื่อยขาจะตายไปอยู่แล้ว ผมมาเตือนคุณด้วยความหวังดีนะครับ แน่นอน รีบกลับบ้านก่อนดีกว่า เชื้ออีโบลาไปกันลูก เชื้ออีโบลาคือเชื้ออะไรอะ่ะ ลูกเกิดมาในสมัยนี้ ลูกยังไม่รู้ แล้วคุณแม่เป็นอะไร คุณแม่ตกใจเรื่องเชื้ออีโบลาจนได้ถึงกับเป็นลมโอ้ยงั้นลูก เดี๋ยวพ่อไปอุ้มแม่ก่อนโอ้ยเรื่องเชื้ออีโบลามันกลับมาระบาดแล้วเฮ้ยแต่ฉันลืมไป ว่าฉันเป็นลูกผึ้งกองกอยนี่นา นี่แสดงว่า ใช่แล้วล่ะ คนอย่างฉันน่ะไม่มีอะไรมาขัดข้องนี่คุณอย่ายุ่งนะ แล้วชื่อที่แท้จริงของฉัน ไม่ใช่ชื่อปายอีกต่อไป ฉันชื่อเกตจำเอาไว้ให้ดีๆนะคะ แล้วฉันก็รู้จักเชื้อนี้มาดี แล้วเชื้อเนี้ยมันเคยหายไปฉันได้ไปถล่มทลายมันให้สิ้นซาก อย่าบอกนะว่าที่คุณกลัวเชื้อนี้ และคุณก็หลอกผมด้วย ฉันไม่ได้หลอก แล้วฉันก็รักจริงๆแล้วด้วย ถ้ากับคิดว่าฉันหลอก ลองไปคิดอีกดูทีหนึ่ง แล้วค่อยมาคุยกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ นี่คือละครสั้นนี้ EP 1เนาะตามไปดู EP 2กันเลยนะ ว่าลูกผึ้งกองกอยเกตของเราจะเป็นยังไง